เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ประธานที่ประชุม ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ผู้บังคับบัญชา และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนกรกฎาคม ตามระเบียบวาระที่ 4 ดังนี้ 4.1 ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี 4.2 ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม ศูนย์ปฏิบัติการโครงการชุมชนยั่งยืน สภ.โลงนกทา โดยมีพันตำรวจเอกสานิต ชัยสถิต รองผู้บังคับการ และคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมให้การต้อนรับ รายงานผลการดำเนินโครงการ ในการสอบถามปัญหาการดำเนินงาน พร้อมมอบนโยบายเน้นการแสวงหาความร่วมมือกับชุมชน ให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดในโครงการ อวยพรขอให้คณะทำงานดำเนินโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนด 4.2 ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม ศูนย์ปฏิบัติการโครงการชุมชนยั่งยืน สภ.โลงนกทา โดยมีพันตำรวจเอกสานิต ชัยสถิต รองผู้บังคับการ และคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมให้การต้อนรับ รายงานผลการดำเนินโครงการ ในการสอบถามปัญหาการดำเนินงาน พร้อมมอบนโยบายเน้นการแสวงหาความร่วมมือกับชุมชน ให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดในโครงการ อวยพรขอให้คณะทำงานดำเนินโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนด เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม สภ.กุดชุมได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สายตรวจรถยนต์ สายตรวจรถจักรยานยนต์ และชุดชมส รักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ให้แก่คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภา ในการลงพื้นที่พบปะประชาชน บ้านโสกปูน จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม สภ.ค้อวังได้จัดเจ้าหน้าที่ร้อยเวร 20 30 นำขบวนสมาชิกวุฒิสภาตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชน โดยได้จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรไปส่งยังเขตรอยต่อตามที่ได้รับมอบหมายในภารกิจเรียบร้อย เหตุการณ์ทั่วไปปกติ 4.3 เรื่องงานความมั่นคง และความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญ และส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย ไม่มี 4.4 คดีอุกฉกรรจ์และน่าสนใจ ไม่มี 4.5 ผลการปฏิบัติของหน่วยงานสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาในการประชุมบริหารภาค 3 ครั้งที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 4 และ 5 กรกฎาคม ได้ติดตามและประเมินผลการฝึกอบรมพัฒนาประสิทธิภาพ ผู้ปฏิบัติงานสายงานป้องกันปราบปรามประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ลานอเนกประสงค์ สภ.คำเขื่อนแก้ว และโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 4 และ 8 กรกฎาคม ได้จัดคณะเดินทางมาตรวจสำนวนการสอบสวนตามคำสั่งตรที่ 419/2565 ลงวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ในส่วนของสภ.ในสังกัดจังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ได้ปล่อยแถวข้าราชการตำรวจชุด Local Cat ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เข้ารับการฝึกเสริมสร้างความพร้อมในการปฏิบัติการภารกิจถวายความปลอดภัย ในห้วงวันที่ 10 ถึง 13 กรกฎาคม จำนวน 18 นาย เมื่อวันที่ 10 ร่วมพิธีเปิดการฝึกขยายผลชปจิตอาสาเฉพาะกิจทัพภาค 2 โดยมีพลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาค 2 เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสุรนารายณ์ จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้ในเมื่อวันที่ 11 ได้จัดอบรม มอบนโยบายและกำชับการฝึกปฏิบัติราชการครั้งที่ 2 ของนสตรุ่นที่ 12 ประจำปีงบประมาณ พศ 2565 สภ.ในสังกัดจำนวน 79 นาย เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา พร้อมได้ให้โอวาทการครองตนในการเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีพร้อมที่จะรับใช้ช่วยเหลือประชาชนต่อไป 4.6 ผลการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รักษาความปลอดภัย บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม นำสมัยเทคโนโลยีเข้าถึงประชาชน ในด้านการเข้าถึงช่วยเหลือและบริการประชาชน โดยให้สภ.ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรม Kick Off วาระจังหวัดยโสธรอย่างต่อเนื่อง โดยให้ทุกอำเภอของจังหวัดยโสธรรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน พร้อมปลูกจิตสำนึกแก่ลูกหลานเยาวชนสวมหมวกนิรภัย 100% และป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนตามโครงการสะออน 50 ปีศรียโสธร สู่เมืองความปลอดภัยทางถนน ในด้านการนำเทคโนโลยีเข้าถึงประชาชน โดยได้จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจและประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อป้องกันเหตุโดยเน้นจุดเสี่ยง ลดความหวาดกลัวภัยอาชญากรรม และเพิ่มความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ชุมชน ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 การดำเนินงานตามโครงการ RTB Cyber Village โดยนำแพลตฟอร์มทางสื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นที่นิยมของประชาชนได้แก่ Line Facebook YouTube Google Clubhouse มาใช้สร้างเครือข่ายระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ แก้ไขปัญหาและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในชุมชนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านงานความมั่นคง ร่วมปฏิบัติตามแผนแม่บทด้านความมั่นคงกรมน.ภาค 2 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในด้านการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร พร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัด ร่วมกิจกรรมปั่นปั่นสะออน 50 ปีศรียโสธร โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน พร้อมกันนี้สภ.เมือง ได้จัดข้าราชการตำรวจรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดเส้นทาง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย 4.7 นำเสนอเหตุการณ์หรือผลการดำเนินการที่สำคัญที่เห็นควรเป็นตัวอย่างหรือกรณีศึกษา เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม จังหวัดยโสธรได้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ เนื่องในโอกาสคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2565 ทั้งนี้ได้ร่วมพิธีกับส่วนราชการต่างๆ ในจังหวัดยโสธร ณ ศาลาสุนทรจิตตานุสรณ์วัดศรีธรรมพระอารามหลวง จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม จังหวัดยโสธรได้กำหนดจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท 910 รูป เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 โดยได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัด พิธีณวัดมหาธาตุพระอารามหลวง โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ในด้านงานจิตอาสา เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ข้าราชการตำรวจจิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ภายใต้โครงการรักแม่น้ำลุ่มน้ำ สร้างนวัตกรรมด้วยการติดตั้งถังดักไขมันทำถังหมักรักโลก และทำเสวียนรักโลก ณ โรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยา จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม จังหวัดยโสธรได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมแสดงดนตรีในสวน กิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี และยังมีผลการดำเนินงานในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day และการดูแลสวัสดิการด้านกำลังพล ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรมุ่งมั่นตั้งใจรับใช้ประชาชน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ